ก็ไม่ได้เลยตีกลับแล้วเหรอ จีบเด็กกันนะกูดู ป้าป้า นี่นายบองล่านี่ติดหนี้ก็ไม่หรอกติดลุย อย่าไปติดก็ใจกูผงไม่เกี่ยวเคย ธนาคารหมู่บ้านกู เบียร์จัดจ้ากู นายตุนตองติ้นกู ธนาคารกูมั่วไอ้บงกู อ๋อกูแข็งนะกูแข็งและของให้บองล่าพยาล่าเราก็ไม่กูว่างนี้ให้ร้อยระเบิด ดอกแป้งมาดอกไม่แป้งดอกไม่หมากกันนะ ในดอกตะวันเป้านะ ดอกไอ้ร้อยดอกไม้จันทร์ ควันก็หูกาดกับกู อย่าบ้าไว้ ที่ดีกันแต่ยังเบี้ยแล้วนี่เรารู้จักลงทุนเลยลูก นะ ลงทุนกาค่ายก็ได้ในมันเดินมันต่อยอดจากมีหนึ่งร้อยได้เป็นสองร้อยมีสองร้อยได้เป็นสองพันขึ้นอะไรเป็นขึ้นปลื้อ ยังร้อยตั้งแต่ต่ำเหลือห้าบาทอยู่นี่ ยังคิดแล้วอันไหนก็อยู่จนอยู่ปลอดเลยอย่าดูตกเลย กูวันจึงวัดเอาตอนไหนเปล่าไม่เบี้ยจริงนะแต่ว่าตีเรื่นดูไม่ดอกบาทนึงโอ้ นึกว่ายังไม่ยังเบี้ยกูมาอยู่วัดเฉย จริง ใช่ไหมทำงานมั้งอะล่ะทำไมได้
ก็งานมีตั้งเยอะแยะเปิดร้านค้าก็ได้
เปิดแล้วร้านค้าเรากับเมียเจ้าได้เจียงกัน ใช่กูเปิดร้านค้าใกล้กองใกล้ร้อยใกล้หนุ่มเด็กมั่งใกล้ เป็นเปิดมั่งหนุ่มเด็กตารกมั่งเด็กเด็กเกิดเด็กปีเลือก็ใกล้ใกล้หนุ่มปงเออปงต้องไรเลือ เหตุใจในเรากับเมียกัดกันเนี่ยเราใกล้หนุ่มเด็กเห็นไหมเมียไปไปเจอยาคุมมาใกล้หน้าร้านแป้งหนึ่งยี่สิบบาท กินยาคุมมันไม่แล้วก็ไม่ได้เกิด หนุ่มปงกูที่มาปองตังเปรตอยู่ไม่ไม่ตี รบเรียบร้อยเลย เรามันต้องควรที่จะ มีเบียร์ควักไว้มั้งไอ้ไอ้ไอ้บอกแล้วเออควักเบียร์ไว้เออ พอโคกตอนนี้ก็มีการควักขึ้นแล้วก็มีการ ควักแบบอมจับแล้วมีการจิ้งจ้อยคอของการจิ้งจ้อยคอไม่ปักควัก ป้าป้าตอกคนนี้ ไม่ใช่จิ้งปะนั่นจิ้งโจกนี่ก้องโจกกับกูจิ้ง ใจก้องเคยนี่เดี๋ยวใจไอ้กูเห็นดูนี่ยก ก็จิ้งโจกนี่คือลุ่นโจกรางวัลมันจะไปจิ้งตกจ้อยก็เพราะนั้นตอนนี้เราก็นายพูดและนายบอกละ ชีวิตคนเรามันไม่แน่จะไม่ลูกทุกไหมลูกนำคน
ถูกแล้วเจ้าค่ะหลวงพ่อคนเรามันไม่แน่หรอก
ทำประกันไว้มั่งดีลูกก็ชีวิตเรานี่
ทำประกันเหรอคะ
เออ นี่พอทำไว้แล้วประกัน นี่ตากูตายลงวันน้อยนี่รับรองได้ว่า ยอดเงินหรือเบี้ยประกันไม่ต่ำแต่เจ็ดแสน ตอนนี้ตั้งเจ็ดเส้นดูนั่นแหละ แต่ว่าฉัน ยกให้ก้อยเมียประกันนี้ถ้าตื่นตายลงครับ คือไม่ความว่าแต่เบียร์นี้ถ้าพอฉันตายปั๊บฉันทำปีในกรรมไว้ ว่าจะยกให้คนแรกก็คืออีนามคน
ขอบคุณยี่หลวงพ่อ
เออ ลูกที่จ้านตั้งเพนนะคนตีจ้องกันนายปูน คนตีจ้ามกันนายบองล่าไต วันนี้ปั๊บก็ไม่ความว่าได้เลยเจ็ดเส้น ปูน เมื่อปืนอยู่ประนี้ยังมั่งไง เดี๋ยวใจก่อนนะ ไม่รู้แต่อาจารย์จันไต ได้เจ็ดแสนกว่าป้าเราลงทุนเอาเบี้ยเนี่ยไปทำทุนตัวไปนะนะ คนกี่บาทนะจ้ำคนเจ็ดแสน หกแสน ถ้าพันก็จ้องเส้นจ้องเส้นจ้ำคุณหกเส้นถึงเลือดเส้น เลือดเส้นนั้นหมายความว่ากูจำบืนมึงจำบืนน้องนำคุณจำบืนเลือดบืนหนึ่งเลยบืนนั้นกูเอา กูแล้วจำกูเอาบืนนั้นกันไม่เอากูเอาบืนนั้นกูไม่ให้กูไม่ให้กูกับกูเอาว่ากูไม่ตายตี ใช้เต็มประมากูตายกันละ เจ็ดเส้นดู ป้าจริงนะ กับอาจารย์นี่เราไม่ตั้มตึงนายเบียร์ก็เราไม่ตั้ม จริงไหมน้องนำคน
ค่ะ
พอชีวิตคนนุยนะยาวหรือสั้นประกันไม่ได้ แต่ถ้าตายเลือกความดี นานูนาไม่มีมอง มีวินัยตั้งการเงินควรจำไว้ แล้วตามกันลองแล้วให้พี่น้อง จงโชคดีแล้วญาติเอ่ย นาแล้วแต่ ที่ควางเอ่ย
คนกับชีวิต แต่อักษรหวยไม่เป็นมงคลกับคนชื่อแม้แต่เดียวโฮโวโย โหนี่คืออะไรอายนะ วอเวนวินะ ยอยักษ์หยับยืน เนี่ยจืนเจอกันนะ ไม่กวางมั่งพอตานป้องแกเล่งถูกเป็ดกำที่มากำให้ญาติโยมฟังพ่อท่านว่ายังไง
โยมเฮ้อ คนเล่นหวยเช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นนั่งเศร้านะโยม
คนเล่นหวยเป็นอย่างนี้พระเจ้าค่ะเช้าวุ่นวายห่อสังเกตเล่วันหวยออกรานน้ำจ้าล่าก็รถวงเล่าข้าว เราตักนกตรงตีเจอน้ำยางสด หนังเล่งแต่เรื่องหวยนี่ แต่คืนกูควันนี่น้ำนะว่ามีเช็ด ผู้ใหญ่พี่ลวงเมื่อไปกลำเป็ดน้องเลียดนะว่าเป็ดกันมา ทำใจเลยเป็นหวยตั้งเปหัวเจ้า พอวันบายบาย